ช่อง 8 เปิดตัวพุทธ อภิวรรณพร้อมเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งนักข่าวคนดัง เซอร์ไพรส์คนนี้ก็มา เป็นข่าวใหญ่ที่ถูกจับตามองตั้งแต่วันแรกประกาศตัวไปแล้วว่า อยู่ภายใต้บ้านหลังใหญ่สำหรับพุทธ อภิวรรณก็ทำเอาหลายคน ต่างตั้งข้อสงสัยว่าจะนั่งแท่นจัดรายการไหนคู่กับใคร เวลาอะไรล่าสุดสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ได้เปิดเผยชื่อรายการข่าวใหม่ที่พุทธจะนั่งแท่นรายงานคือรายงานลุยชนข่าวในคอนเซปต์ คนข่าวตัวจริง ลุยสถานการณ์จริง แสวงหาความจริงที่นี่ของจริง นำเสนอข่าวเพื่อตีแผ่ความจริงทุกปัญหาของสังคมที่เกิดขึ้น เจาะลึกทุกประเด็นที่ทุกคนอยากรู้ พร้อมข้อมูลจากแหล่งข่าวรอบด้านเข้าถึงทุกพื้นที่รวดเร็วสดใหม่ก่อนใคร กล้าชนทุกรูปแบบด้วยการเล่าแบบลีลาที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน พร้อมยกเครื่องทีมข่าวช่อง 8 ปรับวิธีการทำงานที่เน้น งานข่าวด้วยสโลแกนใหม่ ข่าวช่อง 8 ที่นี่ของจริง พุทธได้เผยการทำงานในครั้งนี้ว่าดีใจที่ได้กลับมาทำงานอีกครั้ง และขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่ยังคงรอติดตามในช่วงที่ห่างหายไปจากจอ ผมได้เตรียมตัวสำหรับรายการใหม่ เราได้ผู้ร่วมทีมที่มากประสบการณ์ในข่าวเข้ามาร่วมออกแบบรายการ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน และหลักที่ยังคงยึดอยู่เสมอก็คือรายการข่าว จะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมให้ได้ เมื่อคนเดือดร้อนข่าวช่อง 8 นี่แหละจะต้องพร้อมยืนเคียงข้างลุยชนข่าวเป็นรายการใหม่ ผมว่าแค่ฟังชื่อรายการก็น่าจะรู้แล้วว่า ทีมข่าวช่อง 8 มีความตั้งใจในการรับใช้สังคมมากขนาดไหน ไม่ว่าการหาความจริงจะยากหรือช่วยเหลือสังคมจะลำบากแค่ไหน ทีมข่าวช่อง 8 จะลุยชนเพื่อให้ได้มาซึ่งความถูกต้องสำหรับรายการลุยชนข่าวผู้ประกาศข่าวที่จะเข้ามาเสริมทัพรายการข่าวมี 3 ท่านด้วยกัน คนแรกไอซ์สารวัตรกิจพานิชผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักไอซ์บ้างอยู่แล้ว เป็นคนลุยในสนามข่าวมาทุกรูปแบบเคยทำงานร่วมกันมานาน จัดรายการจึงรู้ทางกัน มีลูกรับลูกเล่นตอนเล่าข่าวทำให้ลื่นไหลได้ดี และเป็นเด็กหนุ่มที่ไฟแรงทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำอะไรที่เป็นการทำข่าวและทำรายการเพื่อผู้ชมไอซ์จะทุ่มเทแบบทั้งชีวิตสุดตัวเลย คนที่สองเมชนิดนัน ผมแอบดูการจัดรายการของเขาก่อนมาอยู่ช่อง 8 มานาน เมย์เป็นคนเก่ง ถ่ายทอดเรื่องราวยากๆให้เข้าใจได้ง่าย ที่สำคัญตอนพบกับเมย์เป็นครั้งแรก ผมมองเขามีไฟในการทำงานสูงมาก แน่วแน่พูดจาตรงๆ อันนี้โดนใจ ตอบโจทย์รายการที่ต้องลุยและชน คนที่3ลูกปัด ณัชยาสงวนสุขเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานสูงมาก อดทนเห็นครั้งแรกเหมือนเห็นตนเองในสมัยเป็นนักข่าวภาคสนาม เซนส์ผมมันบอกว่าต้องเป็นเด็กคนนี้เท่านั้นที่จะมารายงานข่าวเคียงข้างเรา